ที่อัฟกานิสถานก็ยังเต็มไปด้วยวิกฤตพร้อมๆกับคำถามที่ได้เห็นกลุ่มตอลิบานเข้ายึดครองทำเนียบประธานาธิบดีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้วประธานาธิบดีก็ไม่อยู่แล้วนะคะได้หลบหนีออกนอกประเทศ ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ปรากฏตัวค่ะเวลาประมาณเที่ยงคืนตามเวลาในไทยที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์โดยอัชราฟ กานีก็ออกมาชี้แจงถึงเหตุผลที่เขาหลบหนีออกนอกประเทศผ่านทาง Facebook ด้วยค่ะ ตามจากรายงานของคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
من با یک پیراهن و تنبان، یک واسکت و یک جوره چپلی مجبور به ترک وطن شدم.
ชุดพื้นเมืองเสื้อกั๊กและรองเท้าแตะ ของสามสิ่งในภาพจำของอัชราฟ กานี อดีตผู้นำอัฟกานิสถาน คือสิ่งที่เขาอ้างว่าสามารถนำติดตัวออกมาได้ หลังถูกผลักดันให้หลบหนีออกนอกประเทศ พร้อมแก้ต่างไม่ได้หลบหนีพร้อมเงินหลายร้อยล้านตามรายงานของสื่อรัสเซีย รัฐมนตรีกลาโหมอัฟกานิสถาน บิสมิลลาคานโมฮัมมาดี โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย ให้องค์การตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลจับกุมอัชราฟ กานีฐานขายชาติ ขณะนี้อัชราฟ กานีอยู่ที่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ด้วยความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ย้ำออกจากประเทศเพราะไม่ต้องการให้เกิดเหตุนองเลือด
که پاتې وای، د افغانستان جمهور رئیس به یو وار بیا د افغانانو د سترګو په وړاندې په دار ځړول شوی وای او یوه لویه شرمناکه تاریخي فاجعه به بیا تکرار شوې وای. تاسو ته معلوم ده زه د عزتمند مرګ نه نه ډارېږم او نه وی ډار شوی یم، اما د افغانستان بې عزتي د ما د منلو وړ نه وه او نه ده. نو زه مجبوراً له افغانستانه وویستل شوم تر څو.
อัชราฟ กานีระบุว่าหากไม่ออกจากอัฟกานิสถาน สถานการณ์จะซ้ำรอยโมฮัมหมัด นายีบุลเลาะห์ อดีตผู้นำที่ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียต หรือประธานาธิบดีคอมมิวนิสต์คนสุดท้ายของอัฟกานิสถาน นายีบุลเลาะห์ถูกตัดสินจากสภากลางของตอลิบัน ว่ามีความผิดฐานละเมิดสิทธิชาวอัฟกัน เขาถูกลากตัวออกจากสำนักงานองค์การสหประชาชาติ สังหาร และแขวนคอต่อหน้าประชาชนในกรุงคาบู เมื่อกันยายน 1996 อัชราฟ กานี
The one-time ruler of the lands.
ระบุว่าไม่ ต้องการเห็นการนองเลือดแบบซีเรียหรือเยเมน
I'm not entirely sure embassy
หากเขาตัดสินใจลุกขึ้นสู้กับกองทัพตอลิบาน
in Kabul seems reminiscent of those.
หากโมฮัมหมัด นายีบุลเลาะห์ถูกเรียกว่าเป็นประธานาธิบดีภายใต้การสนับสนุนของสหภาพโซเวียต สหรัฐอเมริกามีบทบาทอย่างมากต่อการขึ้นดำรงตำแหน่งของอัชราฟ กานี กลุ่มตอลิบันมองว่ารัฐบาลของอัชราฟ กานีเป็นเพียงหุ่นเชิดของสหรัฐเท่านั้น ตลอดการดำรงตำแหน่งของอัชราฟ กานีถูกวิจารณ์ถึงความล่าช้าในการเจรจาสันติภาพ รวมไปถึงการไม่สามารถทำตามสัญญา แก้ปัญหาทุจริต ปัญหาเศรษฐกิจ และการนำประเทศสู่ศูนย์กลางการค้า แม้อัชราฟ กานีให้สัญญาว่าจะเดินทางกลับอัฟกานิสถาน แต่สำหรับสหรัฐ กานีไม่ใช่ผู้นำประเทศอีกต่อไป
We saw the announcement by the UAE this morning that Ghani had been welcomed by the government, and that is that.
And there's no reaction? I mean, does the United States
He is no longer a figure in Afghanistan.
สหรัฐย้ำกำลังจับตาการตั้งรัฐบาลของกลุ่มตอลิบาน ว่าเป็นไปตามสัญญาในการปกป้องสิทธิมนุษยชนและคนอัฟกันหรือไม่ ชลันทร โยธาสมุทร ThaiPBS รายงาน